คือ map ร่อนทองมันก็จะมีภูเขาไฟใช่ปะ
วันนี้เราจะมาสอนไปกันเว้ย
อย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องมาที่นี่ก่อนก็คือ Fortune River แล้วจากตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเดินไปทางขวาสุดนู่นเลยนะ
ไม่เดินอะกูว้าไปดีกว่า
นี่นี่นี่เดินมาแล้ว
โอ้โห
ที่นี่ชื่อว่า Sunset Beach ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีประภาคารมาเรียกอย่างนี้ปะโอเคให้เราเดินขึ้นไป นี่นี่แล้วมันก็จะมีบันไดตรงนี้ปีนขึ้นมา แล้วก็จะมีลุงคนนี้นะคะ ชื่อว่า Light Keeper โอเคคุยกับเขาซะ เอาเป็นว่าเขาจะบอกเราว่าเราจะต้องไปหาแร่หนึ่งมาให้เขานะคะ ซึ่งแร่นี้นะคะ ชื่อ Luminum เป็นระดับ Legendary แล้วที่ที่จะทำให้เราเจอ Luminum นะคะ ก็คือ Sunset Beach ตรงนี้ ที่ถ้ำนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่จะต้องเลเวล 15 ขึ้นไปเท่านั้นนะ เราถึงจะเข้ามาได้ โอเค พอเราได้แล้วเราก็จะขึ้นไปหาเขากัน คือที่เราต้องเอาอันนี้มาให้เขาเนี่ย เพราะว่าตอนแรกที่เนี่ยไฟมันพังใช่ปะแล้วเรือมันก็จะขับไม่ได้ คือแบบมันก็จะมองไม่เห็นทางไง เราก็ต้องเอาแร่นี้นะคะมาซ่อมไฟ เอามาให้เขานะคะ เราก็จะซ่อมไฟได้ คือทีนี้พอเราซ่อมไฟได้แล้วเนี่ยให้เราไปที่ Fortune River เหมือนเดิมนะคะ ก็คือตรงนี้ นี่แล้วที่ท่าเรือนะคะ มันก็จะมีเรืออยู่อย่างนี้ใช่ปะให้เรามาคุยกับคนนี้นะคะ เขาจะพาเราไปที่ภูเขาไฟ นี่ภูเขาไฟ เดินมาทางซ้ายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเข้าปากทางภูเขาไฟกัน อุ้ยอะไรอะ quest ใหม่ อ๋อ มันจะให้เราสร้างบ้านเว้ย บ้านจาก obsidian มึงอยู่ใน Minecraft ปะเนี่ย โอเคนี่ค่ะ คือที่นี่ คือข้างหน้าเนี่ยมันก็จะมีคนนี้ที่เขาจะบอกว่าเราเนี่ยนะเข้าไปขุดข้างในไม่ได้เพราะว่ามันร้อนเกินเว้ย เพราะงั้นเราต้องการแร่หนึ่งนะคะที่ชื่อว่า Fire Opal คือถ้าเราเอามาให้เขาเนี่ยนะเขาก็จะทำให้เราเนี่ยขุดข้างในได้ แต่ถ้าเรายังไม่มีนะคะ มันไม่ได้แปลว่าเราเข้าไปไม่ได้เว้ย คือเราเข้าไปได้ ข้างในนี้เนี่ยทางขวาก็จะมีของขาย ก็จะเป็นที่ขุดแล้วก็จานแล้วก็ไอเนี่ย แล้วทุกๆชั่วโมงตอน 15 นาทีเนี่ยประตูข้างในก็จะเปิด ในนั้นเราก็ขุดได้แล้วก็มีของใหม่ให้เรา craft ของ โอเค แต่กลับมาเรื่อง Fire Opal ก่อน แร่นี้นะคะมันจะขุดได้ที่ที่ชื่อว่า Volcanic Sand เท่านั้น มันจะเป็นชื่อสีส้มแบบเนี้ยเขามีขายของแล้วเหรอ อะไรเนี่ย potion อะไรอะ Supreme Luck Potion โอ้โหทำไมกูเพิ่งเห็นเนี่ย luck 50 อะไรใหม่ๆ นอกจากนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเดินมาข้างหลังภูเขาไฟ นี่มันก็จะมีอีกที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่า Windswept Beach ตรงนี้ก็จะมี quest คนนี้นะคะ แล้วก็ขายของตรงนี้ได้ เดินตรงไปอีกนิดนึงก็จะมีประภาคารอีกอัน แล้วคือที่นั่นก็มีอัปเดตใหม่ด้วยนะคะ แต่ว่าเรายังเข้าไปไม่ได้อะยังไม่ทำคลิปโอเคปะเท่านี้ทุกคนนะคะ ก็เข้ามาที่ภูเขาไฟได้แล้ว